สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Jack Porames ครับผม ก็วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูในบริเวณ หลังบ้านครับผมหลังบ้านนี่ก็จะมี พืชอีกชนิดหนึ่งครับผมที่ปลูกไว้ค่อนข้างเยอะเลยนั่นก็คือใบเหลียงนั่นเองครับช่วงนี้ใบเหลียงได้น้ำฝนค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็แตกยอดอ่อนเยอะเลยครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้รู้จัก ต้นเหลียงแล้วก็ใบเหลียงครับสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่เคยรู้จักกันนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมกันครับ นี่ครับผม ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี่ก็คือต้นเหลียงนะครับผมหรือใบเหลียงนั่นเอง ซึ่ง สามารถ เอาไปทำได้หลายเมนูเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็น เอายอดใบเหลียง ไป ต้มกะทิ สำหรับ กินกับน้ำพริกหรือว่าจะใช้ ยอดสดนะครับผม กินกับน้ำพริกก็อร่อยดีครับผม อีกหนึ่งอย่างที่เป็นเมนูของทางใต้ขาดไม่ได้เลยก็คือ ใบเหลียงผัดไข่ครับ ต้นเหลียงเนี่ยจริงๆแล้ว ในสวนเราเนี่ยมีเยอะมากเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ย ใบเหลียงเนี่ยเราจะปลูกไว้ สับ วางระหว่างต้นยาง ในร่องยางนั่นเองนะครับ ด้วย ต้นเหลียงเนี่ยเขาจะชอบอยู่ในที่ร่มครับผม เขาจะไม่ชอบแดดครับ เนื่องจากว่า ใบเหลียงเนี่ยถ้าเกิด ถูกแดด มากๆครับแล้วเราไปเก็บยอดเขามากินเนี่ยจะทำให้ยอดเขาค่อนข้างจะ ขมครับผม มันจะไม่มันแล้วก็ไม่หวานครับ นี่ครับหลังบ้านนี่ก็อาจจะปลูกไว้เยอะเลยครับผม เมื่อก่อนนี่มี ต้นเหลียงเป็นสิบไร่ครับผมแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากเราเอายางลงแล้ว เราก็ย้ายมาปลูกหลังบ้านครับ ต้นเหลียงเนี่ยเขาจะเป็น ไม้ยืนต้นนะครับผมค่อนข้างจะ ต้นใหญ่เลยครับผมเราต้องมีการแต่งครับเราต้องตัด ตัดให้มันสั้นครับเพื่อจะให้เขาได้ แตกยอดอยู่ตลอดเวลาครับผม ถ้าเราไม่ตัดไม่แต่งเนี่ยเราจะไม่ได้ยอดเหลียง ในการนำมา ทานเลยครับผม เนี่ยครับยอดแบบนี้เลยครับผม ยอดแบบนี้ก็เอาไว้อีกประมาณสัก สองอาทิตย์ครับผมแล้วก็เก็บ เก็บทานได้ครับ เราจะเก็บแต่ยอดเขานะครับผม ที่เห็นแตกยอดเนี่ยก็คือจะเราจะต้องแต่งอยู่ประจำครับผม จริงๆเนี่ยครับต้นเหลียงเขาก็จะต้นใหญ่มากเลยดูจากลำต้นเขาครับผม ครับ เราต้องตัด เพื่อจะให้เขาแตกออกมาครับผม ลักษณะก็อาจจะประเภทเดียวกับต้นทำมังครับต้นทำมังเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ตัดไม่แต่งเนี่ยเราก็จะไม่ได้เก็บใบเก็บยอดเขาครับผม ตอนนี้ก็ยอดยอดของต้นเหลียงนี่ก็เริ่มเยอะแล้วครับผม ใบที่ เราจะใช้นะครับก็คือใบเขาจะเรียกใบใบเพลาดครับผม ใบไม่แก่ไม่อ่อนครับ ตอนนี้ใบเพลาดเนี่ย ยังไม่เยอะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้ จะอยู่ประมาณนี้ครับอันนี้ก็เริ่มแก่แล้วครับผม อาจจะเอายอดมันแล้วก็ใบเพลาดเนี่ยให้แก่กว่านี้สักหน่อยนึงครับ ให้แก่กว่าแบบนี้สักหน่อยนึง ก็จะได้ครับผม ถ้าแก่กว่านี้มันจะเหนียวแล้วครับมันจะกินไม่อร่อยครับผม ใบเหลียงเนี่ยถ้าเกิด เรา ไม่ได้เก็บ ที่เขาขึ้นในที่ร่มเนี่ย ผมบอกได้เลยครับเวลากินเข้าไปเนี่ย ค่อนข้างจะขมมากครับผม นี่ครับใบเหลียงครับผมลักษณะเขาจะเป็นใบยาวๆแบบนี้เลยครับ นี่แหละครับต้นเหลียง ทางภาคใต้เนี่ยจะมีเยอะมากครับ